ระหว่างรถ สองร้อยห้าสิบ ซีซี นะฮะแล้วก็ หนึ่งพัน ซีซี นะครับว่ามิติตัวรถภายนอกนะครับ มันจะมีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดนะครับ วันนี้ผมจะมาเทียบมิติตัวรถให้ดูนะครับ รถ สองร้อยสิบ ซีซี กับรถ หนึ่งพัน ซีซี เนี่ย มันใหญ่โตแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดนะครับ ดูนะครับให้ผมให้ดูรอบคันแบบ แบบหมุนแบบนี้เลยนะครับ ว่า สองร้อยสิบ ซีซี เนี่ยทำไมมันถึงคันใหญ่ขนาดนี้นะครับ
Así que dale pum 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 pum, le fuego a mi sazón, son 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 son. Choca el piso con mi bom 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 bom. Pero tu golpe te da el duro. Tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับวันนี้เจอกับผมเคโต้นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูเจ้า ZX สิบ แล้วก็ ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะฮะสองลูกรักพี่น้องของผมเองนะฮะระหว่างรถ สองร้อยห้าสิบ ซีซี นะฮะแล้วก็ หนึ่งพัน ซีซี นะครับว่ามิติตัวรถภายนอกนะครับ มันจะมีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดนะครับ ซึ่ง ซีซี ความจุกระบอกสูบเนี่ยต่างกันถึง สี่ เท่านะครับสี่เท่าตัวนะครับ แต่ตัวรถทำมาไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับสำหรับภายนอกนะฮะก็เดี๋ยวมาดูมิติตัวรถนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะเพื่อน let's go โอเคครับ นี่ก็เป็น สอง พี่น้องลูกรักของผมเลยนะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นบักงูเขียวน้อยนะครับ ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ ก็เป็นคนเป็นรถที่ทำให้เพื่อนๆรู้จักผมนะครับในวันนี้ก็คือ ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวพี่นะครับ ZX สิบ อาร์ นะครับก็เป็นแปลง fairing มาเป็นตัวล่าสุดโฉมปัจจุบันนะครับสำหรับตัว Darth Vader หรือว่าหมีโคอาล่านั่นเอง ซึ่งหลายๆคนก็เรียกแล้วแต่ฉายาที่จะเรียกนะครับ หน้าตาก็ดูจะแปลกประหลาดกว่าชาวบ้านเขาหน่อย <laughs> เพราะว่ามันออกแบบมาใครที่ยังดูไม่คุ้นตาเนี่ยจะดูแบบแปลกตาไปเลยนะครับสำหรับ ZX สิบ อาร์ นะครับตัวใหม่โอเค มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับเพื่อนก็วันนี้ผมจะมาเทียบมิติตัวรถให้ดูนะครับ รถ สองร้อยสิบ ซีซี กับรถ หนึ่งพัน ซีซี เนี่ยมันใหญ่โตแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดนะครับ ดูนะครับให้ผมให้ดูรอบคันแบบ แบบหมุนแบบนี้เลยนะครับ ว่า สองร้อยสิบ ซีซี เนี่ยทำไมมันถึงคันใหญ่ขนาดนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะอ่าไม่เคยเห็นรถคาร์ท หนึ่งพัน ซีซี นะครับ อาจจะเห็นรถ สองร้อยสิบ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย นะครับ วันนี้ผมมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เผื่อเป็นตัวเลือกหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะซื้อตัวพันหรืออยากจะซื้อตัว สองร้อยสิบ หรือ สี่ร้อย สามร้อย อะไรประมาณนี้นะครับ คลาสเริ่มต้นนะครับ ว่าตัวรถเนี่ยมันไม่ได้มีความแตกต่างกันมากขนาดนั้นนะครับ ซึ่งบางคนแบบว่าจะอัพ ซี ซี แล้วผมจะขี่ได้ไหมสำหรับจากตัว สองร้อยสิบ ไปตัวพันเนี่ย มันจะสูงแล้วมันจะใหญ่แล้วมันจะหนักยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไง จากอารมณ์ความรู้สึกที่ผมใช้งานเองนี่แหละ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ สำหรับ สองร้อยสิบ ซี ก็คือผมก็อัพจาก สองร้อยสิบ ซี ซี นี่แหละครับ แล้วก็ไป หนึ่งพัน ซี ซี เลยนะครับ ก็ไม่ได้ไปซื้อ หกร้อย หรือ แปดร้อย เก้าร้อย มาขี่นะครับ ก็ขึ้นไปพันเลย ซึ่ง character รถอ่ะ มันจะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือเป็นรถที่ลากรอบใช้รอบวิ่งเหมือนกัน เพราะว่าเป็นสี่สูบเรียงนะครับ เป็น sport replica ทั้งคู่นะครับ ก็จะต่างกันก็คืออัตราเร่งและก็ความเร็วนะฮะ ในส่วนของ ระบบเบรกหรือว่าช่วงล่างก็จะใกล้เคียงกันนะฮะ เพราะเป็นรถ sport racing replica นะครับ หรือว่าเป็นรถสนามนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ sport touring นะครับ ถ้าเป็นพวก sport touring เนี่ยจะมีความแตกต่างในส่วนของช่วงล่างเยอะ เพราะว่า sport touring เขาจะทำมาออกแบบมาสำหรับเดินทางนะฮะ ไม่ได้ไม่ไม่ได้เน้นมาขี่ในสนาม หรือว่าไม่ได้ออกแบบมาเพื่อรถ circuit ที่วิ่งในสนามนะครับ แต่ว่าสองคันนี้เป็น sport replica ออกแบบมาเพื่อสนามแข่งโดยเฉพาะนะครับ ก็เลยให้ character การขับขี่ที่ใกล้เคียงกัน แตกต่างกันที่ความแรงความเร็วนะครับ โอเคครับ เรามาพูดถึงเรื่องน้ำหนักกันเลย ที่หลายๆ คนอาจจะมีความกังวลนะครับ ว่าตัวพันเนี่ย มันจะหนักกว่าตัว สองร้อยห้าสิบ ซีซี เยอะไหมนะครับ บอกเลยว่าสำหรับ ZX ยี่สิบห้า อาร์ คันนี้นะครับ น้ำหนักเดิมนะครับ จากโรงงาน ชั่งกิโลก่อนชกนะครับ ชั่งกิโลก่อนขึ้นชกก็คืออยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กิโลกรัมนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กิโลกรัม แล้วก็ ส่วนของ ZX สิบ อาร์ เนี่ยประมาณ สองร้อยเจ็ด กิโลกรัมนะครับ บวกลบนะครับ อาจจะไม่แม่นเป๊ะนะครับ แต่ไม่หนี ไม่หนีบวกลบห้าแน่นอนนะครับ เพราะว่า ผมดูข้อมูลมาอาจจะไม่เป๊ะนะครับ ถ้าเป๊ะก็ถือว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนะฮะ ก็ ห่างกันอยู่ประมาณ คร่าวๆนะครับ ยี่สิบ กิโลกรัม อ่า ห่างกันอยู่ ยี่สิบ กิโลกรัมแค่นั้นเองสำหรับการ ความรู้สึกนะครับ อาจจะรู้สึก ได้นิดหน่อยหรือแทบจะไม่รู้สึกเลยว่ามันหนักแตกต่างกันนะครับ ก็ นี่คือน้ำหนักของสองคันนี้นะครับ แล้วก็ แต่ ถ้าขับบอกเลยว่าต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ ดูผมเทียบให้ดูนะครับ นี่คือ สังเกตนะครับ นี่คือหน้ารถนะครับ สังเกตดูที่แฮนด์นะครับ อ่าล้อหน้านะครับ แตะพื้นเหมือนกันเลยทั้งคู่นะครับ แตะพื้นเหมือนกันทั้งคู่ ตั้ง stand ให้ให้ดูเหมือนกันทั้งคู่นะครับ สังเกตได้ว่าตัว ZX สิบ อาร์ นะครับ เขาจะมีแฮนด์ที่ต่ำกว่า ZX ยี่สิบห้า อาร์ ค่อนข้างที่จะ มากโขเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ หน้ารถก็จะดูหมอบต่ำกว่านะครับนี่เห็นไหมครับ สังเกตเลย แล้วก็ พอ ช่วงแฮนด์ที่มันต่ำกว่า ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะครับสำหรับ ZX สิบ เบาะนะครับ เบาะนั่งนะครับ ของ ZX สิบ อาร์ สูงกว่า ZX ยี่สิบห้า อาร์ ด้วยนะครับ สูงกว่านิดหน่อยนะครับ ทำให้ character ท่านั่งเนี่ย ZX สิบ อาร์ มันจะหมอบ หมอบจัดๆนะครับ หมอบแบบปวดหลังตายห่ากันเลยทีเดียวนะครับ มันจะแตกต่างกันตรงนี้แหละ ท่านั่งของ ZX ยี่สิบห้า อาร์ มันจะเป็น sport replica ที่นั่งสบายนะครับ ไม่ได้หมอบมากนะฮะ ส่วน ZX สิบ อาร์ หมอบจ๋าเลย หมอบจ๋าๆเลยแหละ อ่า นะครับ นี่คือส่วนแตกต่างที่สำหรับใครที่จะอัพ ซี ซี นะครับ คำว่าหมอบปวดหลังท่านได้เจอแน่นอนนะครับ แล้วก็น้ำหนักจะมาลงที่ข้อมือเยอะ อ่า ท่านจะปวดข้อมือขึ้นมาเยอะนะครับ แล้วก็จะปวดที่คอนะครับ มากกว่า ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ ผมให้คำว่ามากกว่านะครับ ปวดเยอะปวดน้อยอยู่ที่ position ท่านั่งของเราในการแต่งตัวนะครับ แต่ผมให้คำนิยามว่ามันจะปวดมากกว่า ZX ยี่สิบห้า อาร์ แน่นอนนะ อันนี้พูดให้เข้าใจนะครับสำหรับคนที่จะอัพ ซี ซี นะครับ อ่ะ ในส่วนของความแรงนะครับ ความแรง พูดถึงส่วนของแรงม้าแล้วกัน ตัว ZX สิบ อาร์ เนี่ย ก็ ม้า spec sheet นะครับ อยู่ที่ประมาณ สองร้อย ม้าบวกลบนะครับ อันนี้ผม เอาแบบ เต็มๆนะครับ หรือว่าถ้วนๆนะครับ อาจจะไม่ถึงหรอก แต่ว่าเอาตาม spec sheet ก็ประมาณ สองร้อย ม้าบวกลบ สิบ แล้วกันนะครับ ส่วนของ ZX ยี่สิบห้า อาร์ เนี่ย ก็อยู่ที่ สี่สิบห้า แรงม้านะครับ สี่สิบห้า แรงม้า ตาม spec sheet เลยนะครับ ส่วนแรมองแรมแอร์ก็ว่ากันอีกทีนะครับ ก็คือแรงม้าต่างกันอยู่ที่ สี่ เท่า กว่าๆโดยประมาณนะครับ ก็ตามความจุกระบอกสูบเลยที่เยอะกว่ากันประมาณ สี่ เท่าตัวนะครับ ก็ตามนั้นเลยความแรง ต่างกันลิบลับคนละโลกใบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าความแรงคนละโลกใบนี้มากๆ คนละเรื่อง นะครับ ส่วนของ ZX ยี่สิบห้า อาร์ เขาใช้รอบที่สูงมาก รอบตัดอยู่ที่ หมื่นแปดพัน รอบนะครับ รอบสูงมาก น่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ขายอยู่ในตลาดณปัจจุบันใช้รอบเครื่องยนต์สูงที่สุดแล้วนะครับ เยอะกว่า อาร์ หก นะครับ เยอะกว่า อาร์ หก หมื่นแปดพัน รอบ รอบตัด redline นะครับ ส่วน ZX สิบ น่าจะเท่าไหร่เนี่ยโอ้นี่ไง เห็นขีดบอก หมื่นสี่พัน รอบนะครับ หมื่นสี่พัน รอบ การขี่ ZX สิบ เนี่ย สามารถขี่รอบต่ำได้นะครับ มีแรง torque เยอะกว่า ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ ZX ยี่สิบห้า อาร์ ไม่สามารถขี่รอบต่ำได้เลย จะไม่สามารถบิดต่ำกว่า แปดพัน รอบได้เลย ถ้าวิ่งจะเอาจริงๆ ใช้งานจริงต้องหมื่น up นะครับ ต้องหมื่นรอบ up เลยนี่ครับ นี่คือส่วนที่น่าเป็นห่วงนะครับสำหรับ เครื่องยนต์นะครับ อาจจะสึกหรอเร็วหน่อย แล้วก็รอบ service เนี่ยจะมาไวหน่อย แล้วก็การ service ใหญ่เขาจะทุกๆ หมื่นสองพัน โลเลยนะครับ จะเป็นการเสียตังค่า service ที่สูงมากนะครับ ส่วนตัว ZX สิบ ก็จะ service ใหญ่ที่ สามหมื่นหกพัน นะครับ ก็ ค่า service ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะครับ ถามว่าตัวไหน service แพงกว่านะครับ service ในส่วนของของเหลวน้ำมันเครื่องอะไรเนี่ยผม ให้ ZX ยี่สิบห้า service แพงกว่านะครับ แต่ถ้า service ภาพรวมนะครับ ผมให้ ZX สิบ แพงกว่า เพราะอะไรมันจะมีในส่วนของเรื่องยางเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ยาง ยาง นะครับ สเตอร์นะครับ สเตอร์ ผ้าเบรกนะผ้าเบรกหน้าของ ZX สิบ นะครับ เป็นผ้าเบรก ดิสคู่ Brembo เอ็ม ห้าสิบ นะครับ ส่วน ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ จะเป็นดิสเดี่ยวฝั่งขวานะครับ ก็ ผ้าเบรกก็จะแตกต่างกันไป แทบจะประมาณ อ่า สามพัน บาทมั้งชุดหนึ่งนะครับสำหรับต่อหนึ่งข้างนะครับ ส่วนตัวนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ตัวนี้แปลงดิสคู่มานะครับ อ่า แปลงดิสคู่มา ไม่ใช่ ZX สี่ นะครับ เป็น ZX ยี่สิบห้า อาร์ แปลงดิสคู่มานะฮะ แล้วก็การ service ของ ZX สิบ นะฮะ ก็ ผมยังไม่ได้ service ใหญ่นะครับคันนี้ ยังไม่ได้ service ใหญ่ แต่ผมว่าการดูแลรักษา กับ ZX สิบ เนี่ยจะหมดเยอะกว่า ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ การดูแลรักษาเยอะกว่า เพราะว่ายางแพงมาก ยางคู่หนึ่งประมาณ อ่ะ หมื่นกลางๆแล้วกัน หมื่นกลางๆนะครับ ส่วนยางของ ZX ยี่สิบห้า อาร์ เนี่ย เป็นถ้าเป็นไซส์เดิมนะครับ ไซส์เดิมติดรถก็คือ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็อยู่ประมาณ อ่า ห้าหกพันนะครับ ห้าหกพันแค่นี้เอง ต่างกันสามเท่านะครับ ค่าบำรุงรักษา แล้วก็ ยางนะครับ ZX สิบ อาร์ หมดเร็วกว่า ZX ยี่สิบห้า อาร์ แน่นอนนะครับ ตรงนี้รับประกันได้เลยว่ายางหมดเร็วกว่านะครับ ด้วยการขับขี่ด้วยความแรงของรถด้วยเครื่องยนต์ character ZX สิบ อาร์ หมดเร็วมากนะครับ ถ้าเทียบกับตัว สอง ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ ก็ เรามาดูช่วงถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันของ ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ ผมบอกเลยว่าถังน้ำมันนี่ตาม ซี ซี จริงนะครับ ดูรถเนี่ยดูที่ถังน้ำมัน นะครับ อันนี้คร่าวๆนะครับ ในการดูแบบคร่าวๆ บางรุ่นตัวเล็กถังใหญ่ก็มีนะครับ อันนี้ผมเทียบให้ดูสองแค่สองรุ่นนี้ พูดถึงแค่สองรุ่นนี้นะครับ ตาม ซี ซี เลย ZX ยี่สิบห้า อาร์ ถังเล็กมาก นี่ ZX สิบ ถังเบิ่มนะครับ ส่วน ZX หก ก็ขยับขึ้นมาอีก ZX หก นี่ใกล้เคียง ZX สิบ นะครับ เพราะว่า ZX หก เนี่ยเหมือนจะใช้โครงสร้างแล้วก็ถัง เป็น โครงสร้างแล้วก็ถังน้ำมันเดิมของ ZX สิบ ตัวต่ำกว่า สองพันสิบ นะครับ ตัวต่ำกว่า สองพันสิบ นะครับ เหมือนใช้โครงสร้างของ ZX สิบ มาทำเป็น ZX หก เลย ZX หก ก็คือเหมือนเอาโครงสร้าง ตัวถัง แล้วก็อะไรต่างๆของ ZX สิบ ตัวเดิมเนี่ยมันลด ซี ซี เป็น หกร้อย ซี ซี หกสามหก นะครับ เพราะว่าตัวเฟรมตัวถังน้ำมันตัวสวิงอาร์มของ ZX หก ณ ปัจจุบันเนี่ย คือ pattern ของ ZX สิบ ตัวตัวที่ว่าตัวเก่าต่ำกว่าปี สองพันสิบ นะครับ เอามาทำเป็น ZX หก นะครับ อันนี้ผิดถูกขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ผมพูดจากสายตามุมมองที่เห็นที่พบเจอมา ก็เลยมาเล่าให้ฟังนะครับเพื่อนๆนี่เลย อะไหล่แต่งนะครับสำหรับอะไหล่แต่งสองคันนี้ ราคาแตกต่างกันเยอะไหมนะครับอะไหล่แต่ง สำหรับอะไหล่แต่งแล้วผมบอกว่า ZX สิบ อาร์ เนี่ย ตัวพันก็จริงนะครับ แต่อะไหล่แต่งไม่แพงนะครับ ถ้าเทียบกับตัวพันค่ายอื่นนะครับ พวก อาร์ วัน เอส พัน อ่าซูอะไรพวกนี้นะครับ ZX สิบ อาร์ อะไหล่แต่งถูกนะครับ ค่อนข้างที่จะถูกกว่าเขานะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ZX สิบ อาร์ เนี่ยมีคนขี่เยอะ แล้วก็มีสำนักทำอะไหล่แต่งออกมานี่เยอะ ของมือสองเยอะนะครับทำให้อะไหล่แต่งของเขาเนี่ยถูกนะฮะ ถูก ที่สำคัญนะครับก็คือมีล้อมาเชส อ่าล้อมาเชสตัวนี้เป็นล้อมาเชส ติดรถ ZX สิบ อาร์ อาร์ นะครับ หรือว่า ZX สิบ อาร์ เอส อี นะครับ ซึ่งเป็นล้อมาเชสเจ็ดก้านนะครับ ก็ตีแบรนด์ Brembo นะครับ สำหรับใครที่มีความสงสัยว่าทำไม เอ๊ะทำไม ตีแบรนด์ Brembo แล้วทำไมเรียก ล้อมาเชส ก็คือบริษัทที่ผลิต หรือบริษัทมาเชสในล้อมาเชสเนี่ยเป็นบริษัทลูกของ Brembo นะครับ Brembo คือเจ้าของมาเชสนั่นแหละนะครับ ก็คือเป็นเจ้าของมาเชสเลย Brembo เป็นเจ้าของมาเชสเพราะฉะนั้นล้อมาเชสกับล้อ Brembo คือเจ้าเดียวกันนะครับ ตัวนี้เป็นงานโรงงานเขาจะตีตา Brembo มานะครับ แต่ผลิตโดยมาเชสอ่าอันนี้เข้าใจนะครับ ส่วน ZX ยี่สิบห้า อาร์ ก็ล้อมาเชสน่าจะไม่มีนะครับ แต่เหมือนเห็นมีล้อ โอ แซด มีล้อ อาร์ ซี บี ขายนะครับ ที่เป็นล้อ ฟอร์ดนะครับ สำหรับ เอามาใช้ในสนามเรือมาแต่งหล่อๆก็ได้นะครับ ที่เป็นพวกล้อฟอร์ดนะครับ ราคาก็ ไม่แพงเท่า ZX สิบนะครับ ตาม ซี ซี เลย พวกล้อ ส่วนท่อนะครับ ท่อของ ZX ยี่สิบห้า อาร์ เนี่ย พวก ท่อจริงนะครับ อาจจะหายากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถที่ซีซีน้อย แล้วก็คนก็ไม่กล้าลงทุนที่จะซื้อท่อที่แพงนะ ไม่เหมือนตัวพันนะ ตัวพัน ท่อก็จะมีพวก ไอ อาร์ เอส ซี นะครับ ที่เป็นท่อยอดนิยม อาร์ คา นะครับ World Superbike นะครับ ก็จะมีหลักๆอยู่ประมาณ สาม ตัว แล้วก็มี Red Fit อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่คนใส่นะครับ ก็จะมี Arrow ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าหลักๆ แล้วเห็น สาม ตัวที่ใส่กันเยอะมากๆ เอส ซี Project อ่า เอ อาร์ แล้วก็ Akrapovic นะครับ ที่ใส่กันเยอะๆสำหรับ ZX สิบ ก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็น ท่อมือสองที่เวียนกันใช้อยู่ในตลาดนะครับ ท่อมือสองราคาก็ประมาณ สองหมื่นบวกลบนะตามสภาพนะครับสำหรับสามแบรนด์ดังสามยี่ห้อสำหรับ ZX สิบ อาร์ นะครับ แล้วก็พวก part คาร์บอนต่างๆ ก็แล้วแต่สำนักเลยนะครับ ก็ใครที่สนใจอะไหล่แต่ง ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ บอกเลยว่า ผมมีขายทุกชิ้นนะครับ ที่เห็นในรถคันนี้นะครับ รถคันนี้คือรถต้นแบบของอะไหล่ทุกชิ้นที่เห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อกสนาม ครอบถังนะครับ ครอบสวิงอาร์ม นะครับ หรือว่า วิงท้าย นะฮะ ชิว กาดหม้อน้ำเต็มใบนะครับเห็นไหมครับสังเกตกาดหม้อน้ำเต็มใบบนล่างนะครับ แล้วก็ดิสคู่ ดิสคู่ ดิสคู่โช้คกระบอกทอง นะครับ ตัวต่อพักเท้าเกียร์โยง แล้วก็ ล้อโตนะครับเป็นล้อโตของ แซด เก้าร้อย นะครับที่มีลวดลายเดียวกันกับ แซด ยี่สิบห้า อาร์ นะครับยางหลังหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับคันนี้ดูเต็มๆแน่นๆเลยนี่คืออะไหล่แต่งของร้าน Magnum Racing Shop นะครับติดต่อเข้ามาได้เลย Facebook Bigbike Story หรือ Facebook Keto Bigbike Story ก็ได้นะครับนี่โลโก้ Big Bike Story นี่โลโก้แล้วก็ Shopee Lazada Magnum Racing Shop นะครับ search เข้ามาได้ใน แพลตฟอร์มของการซื้อขายออนไลน์ Shopee Lazada นะครับนี่เลยไม่ว่าจะเป็น อ่าสติกเกอร์ติดหน้ารถอ่านะครับ เป็นลาย เค อาร์ ที นะครับ Kawasaki Racing Team นะครับขายหมดนะครับมีอะไรขายให้หมดนะครับคันนี้แล้วก็เร็วๆนี้นะครับสำหรับ ZX สิบ อาร์ นะครับมีข่าวดี ว่า ZX สิบ อาร์ นำเข้ามาขายที่ประเทศไทยแล้วนะครับสำหรับตัว สองพันยี่สิบห้า นะครับใครที่รอคอย ZX สิบ อาร์ โฉม Darth Vader อยู่นะครับ ก็สนใจเข้าไปสั่งซื้อติดต่อหรืออะไรเข้าไปดูรถที่คาวาซากิได้เลยนะครับก็เร็วๆนี้มีข่าวดีนะครับคันนี้จะไปขึ้นแบบปั้นอกนะครับจะไปเราจะไปปั้นอกสนามกันอกสนามยาวลาดไปข้างหลังจะออกมาทรงคล้ายๆ ZX ยี่สิบห้า อาร์ นี่ครับนี่อกสนามเต็มใบอย่างนี้นะฮะ เราจะใส่เข้าไปทดแทนชิ้นนี้เลย นี่ จะใส่เข้าไปทดแทนชิ้นด้านตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ถอดออกยกยวงนะครับแล้วก็ใส่เป็นอกสนามสวมคล้ายๆของ เอส พัน นะครับ ใส่แบบ ชิ้นใหญ่อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็จะมี winglet นะครับ winglet ด้านหน้าเสริมความ คมความเข้มนะครับในสไตล์รถ อ่า MotoGP นะครับสองอย่างนะครับโปรเจกต์สองอย่างก็จะเป็น อกสนามเต็มใบแล้วก็ wing หน้านะครับนี่เต็มระบบแน่นอนนะครับบักงูเหลี่ยม นะครับน่าจะเสร็จหลังประประมาณหลังสงกรานต์นะครับจะได้เห็นกันเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอีกนะครับสำหรับอะไรแต่ง ZX สิบ อาร์ นะครับก็โอเคครับประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่าเรื่องมิติตัวรถ ZX ยี่สิบห้า และ ZX สิบ อาร์ นะครับว่าความแตกต่างเป็นยังไงนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเคโต้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ